เมื่อมีความรัก ทุกคนก็เริ่มมีความลับอยู่ในหัวใจ จะทำยังไงเมื่อ ความรักของเขาเหล่านี้ ต่างเป็นความลับที่รอวันเปิดเผย ความลับที่หนึ่ง หนูนาหนึ่งธิดาโสพล เป้อารักษ์อมรสุภสิริ แป้งโกะจินตนัดดาลัมมกานนท์ ความลับของคลิปขอแต่งงาน เมื่อผู้ชายคนหนึ่งตัดสินใจขอผู้หญิงคนหนึ่งแต่งงาน แปลว่าเขาต้องรักเธอมาก แต่ ความลับที่ปกปิดไว้ของเขาคืออะไร ความลับที่สอง เต๋าสมชายเข็มกลัด เบนชลาทิศตันติวุฒิ ความลับของมิ้นท์กับมิว กระเทยคนหนึ่งหลงรักผู้ชายคนหนึ่งสุดหัวใจ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผู้ชายแท้ๆคนนั้นรู้ความจริงว่า ผู้หญิงที่เขารักกับกระเทยที่เขารำคาญ เป็นคนเดียวกัน ความลับที่สาม เก้า จิรายุละอองมณี กัสโฟกัสจิรกุล ความลับของสัญญาใจ วันหนึ่งถ้าเราเลิกเป็นแฟนกัน สัญญานะว่าเราจะยังเป็นเพื่อนกันตลอดไป คำสัญญาง่ายๆแต่ทำได้จริงหรือไม่ และความลับเบื้องหลังของคำสัญญานี้คืออะไร ความลับที่สี่ หมิว ลลิตาปัญโยภาส วิลลี่ แมคอินทอช นิว ชัยพล จูเลียนภูพาส ความลับของเราสามคน ผู้หญิงคนหนึ่งงดงาม ผู้ชายคนหนึ่งเหมาะสม ผู้ชายอีกคนเดินเข้ามา ล่วงรู้บางสิ่งที่ไม่มีใครรู้ สุดท้ายมันกลายเป็นความลับที่บอกใครไม่ได้ ระหว่างเราสามคน ความลับที่ห้า พิษ วิทย์วิสิทธิ์ หิรัญวงกุล ความลับของหัวใจที่ไม่มีจริง ความสับสนในหัวใจของเด็กผู้ชายคนหนึ่ง บนทางเดินที่เขาต้องตัดสินใจเลือกให้ได้ กับความรักที่เขาก็รู้ แต่ไม่เคยยอมรับว่ามันไม่เคยมีอยู่จริง ความลับที่หก รถเมล์ คะนึงนิจ จากสมิทธานนท์ ต่อธนภพ ลีรัตนขจร ความลับของห้อง ม หกทับสาม ในห้องเรียนเล็กๆห้องหนึ่ง มีความลับอะไรซุกซ่อนอยู่ในหัวใจของคุณครูกับลูกศิษย์คู่นี้ กับความรักที่ทุกคนพร้อมจะตัดสินว่าผิด Club Friday The Series ห้า ความรักกับความลับ ทุกวันเสาร์สามทุ่ม เริ่ม สี่ ตุลาคมนี้ GMM Channel ช่อง ยี่สิบห้า หรือ สามสิบห้า